สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกาลุงทุน
ดิฉันนางสาวกติกาคำใส พวกเรามาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นเยาวชน Gen Z ด้วยค่ะ
สำหรับพวกเรานะคะ พวกเรามีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับคนที่สูบบุหรี่อยู่ค่ะ อยากจะบอกว่าให้ทุกคนเลิกสูบนะคะ และ อยากจะบอกถึงโทษของบุหรี่ค่ะ ว่ามันไม่ดีแล้วก็มีนิโคตินมากนะคะ ทำให้อยากให้ทุกคนนั้นเลิกสูบค่ะ
ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราได้มาเข้าร่วมการสัมมนาคนเหนือไม่เอาบุหรี่วันนี้นะคะ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าได้ความรู้เพิ่มเกี่ยวกับทั้งเรื่องกฎหมาย เรื่องโทษของบุหรี่หรือว่าเรื่องต่างๆที่เรายังไม่รู้นะคะ แล้วก็เราน่าจะนำความรู้ที่เราได้จากการมาสัมมนาครั้งนี้กลับไปพัฒนาแล้วก็ต่อต้านยาเสพติดภายในโรงเรียนแล้วก็ชุมชนต่อไปค่ะ